สวัสดีครับผมอู๋ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลองสามนะครับวันนี้จะพามาอัปเดตสินค้านะครับ เป็นล้อพร้อมยางถอดป้ายแดงนะครับผม เดี๋ยวมาชมตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไททันนะครับไททันขอบ สิบเจ็ด นะครับ ติดยาง Bridgestone นะครับ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ นะครับ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ปี ยี่สิบสาม นะครับ สัปดาห์ สามสิบสี่ ปี ยี่สิบสามครับเป็นไททันล้อพร้อมยาง ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับล้อพร้อมยางไททันขอบ สิบเจ็ด ปี ยี่สิบสาม นะครับ สามารถใส่กับปาเจโร่ตัวเก่าก็ได้นะครับ แล้วก็ล้อเก่านำมา turn เป็นส่วนลดได้นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ยังไม่รวม turn นะครับ มีล้อเก่าก็เอามา turn เป็นส่วนลดได้นะครับ ตัวต่อไปเป็น มิตซูบิชิมิราจนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กหายากมากๆนะครับ ตัวนี้ติดยาง Bridgestone นะครับ หนึ่งเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับ หนึ่งเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ สิบห้า สัปดาห์ สามสิบเก้า ปี ยี่สิบสี่ นะครับ สภาพสวยๆ เป๊ะๆเลยนะครับ นี่ใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ มิตซูบิชิมิราจนะครับ ตัวนี้หายากมากๆครับ ใส่กับมิตซูบิชิแอททาก็ได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโวนะครับรีโวตัวนี้ก็เป็นแม็กป้ายแดงนะครับ ผมเอามาประกอบกับยางใหม่นะครับ ยางใหม่ดันล็อป สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ พี ที สาม นะครับ ตัวนี้นุ่มเงียบมากๆนะครับ ใช้ดีนะครับ ตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่เซตนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทได้เป็นยางใหม่เลยนะครับ เป็นยางปี ยี่สิบสี่ นะครับ สัปดาห์ ยี่สิบเจ็ด ปี ยี่สิบสี่ นะครับ ยางใหม่ดันล็อปนะครับ พี ที สาม สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับผม ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น รีโวขอบ สิบแปด นะครับ รีโวขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ติดยางดันล็อปนะครับ ดันล็อป สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ปี ยี่สิบสี่ นะครับ ปี ยี่สิบสี่ สัปดาห์ สามสิบสอง ปี ยี่สิบสี่ ครับ ดันล็อป ตัวนี้ล้อพร้อมยาง สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ยังไม่รวม turn ล้อเก่านะครับ สามารถนำล้อเก่ามา turn ได้ครับ ตัวนี้ใส่กับ Fortuner ก็ได้นะครับ แล้วก็ อ่า วีโก้ รีโวนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Fortuner ขอบ ยี่สิบ นะครับ Fortuner Legender ขอบ ยี่สิบ ติดยางดันล็อปนะครับ ดันล็อป สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ชุดนี้ปี ยี่สิบสี่ นะครับ นี่สัปดาห์ ยี่สิบ ปี ยี่สิบสี่ นะครับ สภาพถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับ อ่า ตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ สามารถนำล้อเก่ามา turn เป็นส่วนลดได้นะครับ ต่างจังหวัดจัดส่งได้นะครับ ราคานี้รวมส่งให้เรียบร้อย ต่อไปเป็นไททันนะครับ ไททันขอบ สิบแปด นะครับ เป็นไททันตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นล้อสีเทานะครับ ติดยางดันล็อป สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ Dunlop สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ปี ยี่สิบสี่ นะครับ ปี ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ ใส่กับปาเจโร่ตัวเก่าก็ได้ครับ หรือว่าไททันตัวเก่าก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ สองหมื่นสองพัน บาท ต่อไปเป็นปาเจโร่นะครับ ตัวนี้เป็นปาเจโร่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ติดยางโยโกฮาม่า สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ปี ยี่สิบสี่ นะครับ สัปดาห์ สิบหก ปี ยี่สิบสี่ นะครับ ปาเจโร่ติดยางโยโกฮาม่า ตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ปาเจโร่นะครับ ต่อไปเป็น Ford นะครับ Ford ตัวนี้ Ford อ่า Sport นะครับ Ford Ranger Sport ติดยางกู๊ดเยียร์ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ยางกู๊ดเยียร์ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด ปี ยี่สิบสี่ นะครับ สัปดาห์ สี่สิบห้า ปี ยี่สิบสี่ เป็น Ford Ranger ตัวนี้ใส่กับกระบะ Ford ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ปาเจโร่นะครับ สองหมื่นหก อ่า สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ปี ยี่สิบสี่ นะครับ ปาเจโร่ ปาเจโร่ อ่ะ เออ อันนี้เป็น แล้วก็มีปี ยี่สิบสาม นะครับ สัปดาห์ ยี่สิบ อ่ะ เอาอันนี้ปี ยี่สิบสี่ โอเค เดี๋ยวก่อน ชุดไหนปี ยี่สิบสาม นะ เห็นแวบๆ อันนี้ก็ปี ยี่สิบสี่ น่าจะเป็นชุดนี้ ใช่หรือเปล่า อ่ะ ปี ยี่สิบสี่ หมดเลย จะมีปี ยี่สิบสาม นะ ปี ยี่สิบสาม ก็จะถูกกว่านะครับ อันนี้มี มีอยู่นะครับ น่าจะเก็บไว้ ไว้ข้างในนะครับผม อ่ะ ตัว ตัว มาดูตัวนี้ดีกว่าครับ ตัวนี้เป็น Mu X อาร์ เอส นะครับ Mu X อาร์ เอส นะครับ ล้อพร้อมยาง ตัวนี้ติดยาง Bridgestone ขอบ ยี่สิบ นะครับ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ สัปดาห์ สามสิบหก ปี ยี่สิบสี่ นะครับ ใหม่ๆ สวยๆ เป๊ะๆ นะครับ ตุ่มชัดๆ สีเส้นยังอยู่นะครับ ตัวนี้ล้อพร้อมยางนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ สามารถนำล้อเก่ามาเทิร์นเป็นส่วนลดได้นะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นยางใหม่ยางถอดป้ายแดงนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ มีหลายไซส์ หลายเบอร์หลายตัวให้เลือกกันนะครับผม นะครับ ยาง แม็กใหม่ยางใหม่ก็มีโปรโมชั่นนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ อยู่หน้าร้านนะครับ ข้างหลังร้านจะมีแต่ยางนะครับ โอเค สนใจตัวตัวไหนก็โทรมาสอบถามนะครับ ศูนย์แปดสี่ หกเก้าสอง สามแปดเก้าสอง นะครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลองสามนะครับ นี่ ตัวนี้ถูกมากๆเลยนะครับ Bridgestone ยางใหม่ สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นยางปี ยี่สิบสาม นะครับ ยางปี ยี่สิบสาม นี่นะครับ สัปดาห์ ศูนย์เก้า ปี ยี่สิบสาม นะครับ นี่ ดูเลย ที หกแปดสี่ นะครับ ตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นยางใหม่เลยนะครับ เป็นยางใหม่ ถูกมากๆนะครับ ใส่กับ อี ซู หนึ่ง หนึ่งจุดเก้า ตัวเก่านะครับ หรือว่า อ่า กระบะ เอ็ม จี นะครับ จะเป็นไซส์นี้นะครับ อ่ะ โอเค สนใจก็โทรมาสอบถามเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม